ธรรมทั้งหลายทั้งปวง มีการกระทำในใจเป็นแดนเกิด มีผัสสะเป็นเหตุเกิด มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง ผู้เข้าไปตั้งกายคตาสติไว้แล้ว สำรวมแล้วในผัสสะอายตนะหก มีจิตตั้งมั่นแล้วเนืองๆ พึงรู้ความดับกิเลสของตน กายคตาสติของเรานี้จักเป็นสิ่งที่เราอบรม กระทำให้มาก กระทำให้เป็นยานเครื่องนำไป กระทำให้เป็นของที่อาศัยได้ เพียงตั้งไว้เนืองๆ เพียรเสริมสร้างโดยรอบคอบ เพียรปรารภสม่ำเสมอด้วยดี ดังนี้ พระศาสดาตรัสว่า สติเป็นใหญ่ในที่ทั้งปวง ผู้ใดไม่เจริญกระทำให้มาก ซึ่งกายคตาสติ ผู้นั้นเป็นผู้หลงลืมอมตะ ความไม่ตาย เป็นผู้ประมาทต่อความตาย ผู้ประมาทคือผู้ที่ไม่สังวรอินทรีย์ ผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์ คือผู้ที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ พระตถาคตตรัสอุปมาว่า แม่น้ำทั้งหลายย่อมไหลไปสู่โน้มไปสู่ โอนไปสู่สมุทร ฉันใด กุศลธรรมเหล่าใด ซึ่งเป็นไปในส่วนวิชา มีความไม่ประมาทเป็นมูล มีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลง ฉันนั้น ความไม่ประมาทเป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย มีเบื้องต้นคือศีล และทิฏฐิที่ตั้งไว้ตรง เป็นเบื้องต้น ดุจดั่งพระราชาทั้งหลาย ย่อมเดินตามพระมหาจักรพรรดิผู้เป็นยอดของพระราชาเหล่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตก็ดี มโนก็ดี วิญญาณก็ดี ดวงหนึ่งเกิดขึ้น ดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรม ไม่อาจรู้ธรรมอันเป็นเครื่องเกิดปัญญาที่เห็นความเกิดและความดับอันประเสริฐ พระองค์เปรียบอุปมากับเรานี้ อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตรูปสี่ เพราะเหตุแห่งการบังเกิดขึ้น การเสื่อมลงไป การถูกยึดครอง หรือแม้แต่การตายก็ดี ปุถุชนผู้มิได้สดับในธรรมนี้ ก็ยังพอจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดปล่อยวางลงได้บ้างในกาย กายจึงเปรียบเหมือนเสาเขื่อน เสาหลัก ยึดกายจึงดีกว่ายึดจิต ดังนี้จึงควรมีสติเข้าไปตั้งไว้ในกายนี้ จึงเป็นกายคตาสติ อันพระองค์การสรรเสริญว่าเป็นหนทางที่ให้ไปถึงธรรมในเบื้องหน้า หนทางให้ไปถึงอสังขตะ ทางคือความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะ กายคตาสติ เป็นธรรมที่พระองค์สรรเสริญว่าเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ เพื่อปัญญาเจริญไพบูลย์ มีความไม่ประมาทเป็นที่ประชุมลงดังนี้แล้ว กายคตาสติจึงเป็นธรรมที่เอื้อต่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน โทษของการไม่มีกายคตาสติ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกรวมกันด้วยเชือกอันมั่นคง คืองู จระเข้ นก สุนัขบ้าน สุนัขจิ้งจอก ลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวเส้นหนึ่งๆ และผูกรวมเข้าด้วยกันเป็นปมเดียวในท่ามกลางปล่อยแล้ว สัตว์ทั้ง6ชนิด มีที่อาศัยและที่เที่ยวต่างๆกัน ก็ยื้อแย่งฉุดดึงกัน เพื่อจะไปสู่ที่อาศัยที่เที่ยวของตน งูจะเข้าจอมปลวก จระเข้จะลงน้ำ นกจะบินขึ้นไปในอากาศ สุนัขจะเข้าบ้าน สุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้า ลิงก็จะไปป่า ครั้นเหนื่อยล้ากันทั้ง6กษัตริย์แล้ว สัตว์ใดมีกำลังกว่า สัตว์นอกนั้นก็ต้องถูกลากไปตามอำนาจของสัตว์นั้น